นานมาแล้วมีบัณฑิตผู้หนึ่งชอบทำตนเป็นสุภาพชน เขาโปรดปรานหินทับกระดาษที่ตนเองสะสมไว้เป็นที่สุด ทุกครั้งที่มีแขกมาเยือนจะต้องนำออกมาอวดอยู่เสมอ ทว่าแขกทั้งหลายกลับกล่าวว่าหินทับกระดาษนี้เป็นเพียงหินธรรมดา หาได้มีความพิเศษใดไม่ บัณฑิตได้ยินดังนั้น จึงจำต้องเล่าเรื่องราวประหลาดในอดีตให้พวกเขาฟัง เมื่อครั้งบัณฑิตยังเยาว์วัย เขาหลงไหลในการทัศนาจรเป็นอย่างยิ่ง ครั้งหนึ่งเขาเหน็ดเหนื่อยจากการเร่งเดินทาง จึงหาหินก้อนใหญ่เพื่อเอนกายพักผ่อนและเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว ขณะที่หลับสนิทนั้น พลันรู้สึกว่าก้อนหินขยับจึงรีบลืมตาขึ้น และเห็นว่าบนก้อนหินขรุขระนั้นมีกะโหลกศีรษะนับไม่ถ้วน หินนั้นพยายามลุกขึ้นยืนและมีขางอกออกมาจากใต้หิน คล้ายกับมนุษย์ไม่มีผิด เขาเกิดความหวาดผวา รู้ว่าหินก้อนนี้ไม่ได้มาดี จึงวิ่งหนีสุดชีวิต เขาไม่รู้ว่าวิ่งมาไกลเพียงใด จนมาถึงหุบเขาเปล่าเปลี่ยวแห่งหนึ่ง มองออกไปไกลก็เห็นภิกษุรูปร่างผอมแห้งรูปหนึ่ง กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนหินชั้น บัณฑิตรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล จึงหันหลังคิดจะหนีอีกครั้ง ทว่าภูตศิลาที่อยู่ด้านหลังก็ไล่ตามมาเสียแล้ว ขณะที่กำลังเข้าตาจนนั้น หินที่ภิกษุรูปนั้นนั่งอยู่ก็ลุกขึ้นยืน มันมีแขนมากกว่าภูตศิลาที่ไล่ตามมาถึงสองแขน เสียงก๊อกแก๊กไม่กี่ครั้ง ก็ทุบตัวก่อนหน้าจนแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และหินทับกระดาษชิ้นนี้ก็คือเศษหินที่หลงเหลือจากการต่อสู้ในครั้งนั้น เมื่อแขกทั้งหลายฟังจบก็พากันหัวเราะขบขัน พร้อมทั้งเย้ยหยันว่าบัณฑิตถือเอาความฝันเป็นความจริง แต่งเรื่องมาลวงหลอกผู้คน บัณฑิตไม่พอใจยิ่งนัก แต่เมื่อถูกหัวเราะเยาะนานเข้า เขาเองก็เริ่มสงสัยในข้อเท็จจริงขึ้นมา และค่อยๆหมดความสนใจต่อหินทับกระดาษชิ้นนั้น เวลาผ่านไปอีกระยะหนึ่ง เขาได้นำหินทับกระดาษไปเก็บไว้บนหิ้งสูง และไม่เคยหยิบมันออกมาอีกเลย คนแปลกมอบแก่นบำเพ็ญ หินเป็นผู้ตามรับใช้ หินโหดเหี้ยมร้ายเหลือใจ เรียกมาพาให้ชีพวาย ศิลาโหนก